สุรินทร์ตั้งอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทย หรือเรียกอีกอย่างว่าอีสานใต้ ถ้ามองในเชิงท่องเที่ยว สุรินทร์อาจจะเป็นจังหวัดที่หลายคนมองข้ามไป แต่ในคลิปนี้เราขออาสาพาทุกคนมาเที่ยวสุรินทร์ เรียนรู้วิถีชุมชน คนกับช้างไปพร้อมกับเรา เมื่อดูคลิปนี้จบ ไม่แน่นะ คุณอาจจะอยากพาตัวเองไปเจอสุรินทร์เหมือนที่เราเคยเจอมาก็ได้ ปะ ตื่นไปเที่ยวกัน
ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ ที่เราจะต้องตื่นโดนปลุกโดยไกด์ให้รีบลุกไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วเราก็จะไปทำกิจกรรมกันวันนี้นะคะ อากาศหนาวมาก ความรู้สึกเหมือนมันหนาวหนาวเย็นเย็นๆอืมแต่สดชื่นมากๆค่ะพอตื่นมาคนดีก็กำลังแต่งตัวอยู่นะพร้อมไหมกับกิจกรรมวันนี้ <laughs> พร้อมหรือพร้อมนอน เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะคะ
สุรินทร์มีชื่อเสียงด้านการทอผ้าไหม ปลูกข้าวหอมมะลิ และการเลี้ยงช้าง ซึ่งช้างที่เกิดในจังหวัดสุรินทร์ส่วนใหญ่จะต้องถูกย้ายถิ่นฐาน เพื่อไปทำงานตามจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆ ช้างถือว่าเป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ความแสนรู้ของช้างทำให้ช้างได้อยู่ใกล้ชิดกับคนมาโดยตลอด แต่ทุกคนก็น่าจะรู้กันว่าปีนี้เราเจอวิกฤตครั้งยิ่งใหญ่ร่วมกัน นั่นก็คือสถานการณ์โควิด ไม่ใช่คนอย่างเดียวที่ตกงานนะ ช้างก็ตกงานเช่นกัน คนเลี้ยงช้างจึงต้องพาช้างกลับบ้าน ก่อนจะเล่าอะไรไปยาวกว่านี้ เราไปรับไกด์กันก่อนดีกว่า
ออกเดินทาง พร้อม
ไม่พอ
หอมมาก
อันนี้เดี๋ยวเราไปรับไกด์กับเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคนนะคะ
แม่จอจอเตรียมกับข้าวมาให้พวกเราอิ่มท้องด้วยนะคะ
ข้าวข้าวอะไรข้าวเหนียวหมูทอด
อันนี้ข้าว อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวข้าว
ข้าวสวย
ข้าวสวย
สวยกับหมูทอดแดดเดียว
หมูแดดเดียว
โอ้
คือในรถกลิ่นหอมมาก
หอมมาก
อยากกินแล้วอ่ะ <laughs> แม่อุตส่าห์ทำมาให้ กลิ่นมันยั่วใจมาก อืม อร่อยอ่ะ ฮัลโหล สวัสด
สวัสดี
สวัสดีครับ
ี น้องนัทเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์อีกหนึ่งคน น้องนัทเนี่ยคือลูกกระจอกของจอจอนั่นเอง และอีกหนึ่งคนที่เรากำลังจะไปรับนั่นก็คือพี่ทอม เป็นไกด์จากเพจโฮมกราวผู้ซึ่งเป็นตัวกลางระหว่างนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านที่เลี้ยงช้าง แต่เมื่อไปถึง ไอพี่ทอมมันไม่ตื่นอะโทรหาก็แล้ว ตะโกนก็แล้ว
พี่ทอม
แล้วคือถ้าอย่างนั้นแล้วคือลุยเลยเหรอ ลุยเลย
ตื่นเช้ามาก็
<laughs>
mission fail พี่ทอมไม่ตื่น
เอาเป็นว่า
จากอัธยาศัยของเมยเมยว่าน่าจะเข้ากับคนง่ายอยู่นะ
ไปเองได้ใช่ไหม
ใช่เหรอวะ เราต้องลุยกันเองจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ยิ้มสู้ไว้ก่อนปะเดินทางกันเดี๋ยวจะสาย
ทำไมรู้แล้วยี่ว่าผมเป็นคนสุรินทร์ ข้าวปลาไม่กิน กินเราเป็นอาหาร
ไอพี่ทอมโทรมา แล้วไงอะเหรอ
วนรถกลับไปรับสิแม่ รออะไรอะ
สวัสดีค่ะ
ทำสีหน้ารู้สึกผิดเล็กน้อย เอาเป็นว่าขึ้นรถค่ะ
กินเราเป็นอาหาร ไม่มีวันหยุดโน่เมาทุกเทศกาล
อ่ะมาถึงกันแล้วที่โฮมสเตย์ต๊อกแต๊กบ้านลุงสวย นักท่องเที่ยวสามารถมานอนและอยู่ใกล้ชิดกับวิถีชีวิตช้างได้เลย สิ่งแรกที่เข้ามาต้อนรับเรานั่นคือ น้องหมา
สวัสดีทุกทุกคน เจอดีจ้า
สวัสดีค่ะ การเที่ยวของเราในครั้งนี้ คือการเที่ยวแบบวิถีชุมชนของจริงเลยนะ เรามากันที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูม ตำบลนี้แทบทุกบ้านส่วนใหญ่จะเลี้ยงช้างกันหมด เห็นกันจนคุ้นตา เรียกได้ว่าเป็นมรดกที่มีชีวิตตกทอดกันรุ่นสู่รุ่นก็ว่าได้ ชาวบ้านเปรียบช้างเป็นดั่งบรรพบุรุษที่เคารพ รัก และให้การบูชา โอ้ยดูดิ ดูตัวเล็กดิ ดูดิ
วันวันดีไปไหน
ทำไม ทำไมหน้าเขาดูเหมือนยิ้มอ่ะ
เขาโชว์คิ้วอ่ะ
ใช่ไหมหน้าเขาดูเหมือนเขายิ้มอ่ะ ทุกคนเคยได้ยินโครงการคชสารไหม เอาง่ายๆเลยนะ ถ้าช้างเชือกไหนได้เข้าโครงการคชสารก็จะโชคดีหน่อย เพราะจะมีภาครัฐเนี่ยคอยให้เงินสนับสนุนอยู่ทุกเดือน แต่น่าเสียดายที่โครงการรับช้างได้ไม่เกิน สองร้อย ตัว แต่ช้างในประเทศไทยยังมีอีกหลายร้อยตัวที่ไม่ได้เข้าโครงการ ช้างที่เหลือของชาวบ้าน จึงต้องกลายมาเป็นช้างแกล่งหากินกันเอง ก็มาเดินทำงานที่เราเห็นกันตามข่าวนั่นแหละ ทำไงได้อะไม่ทำงานก็ไม่มีเงินกิน แล้ววันหนึ่งช้างกินอาหารเป็นตันๆ
อย่างช้างที่นี่ไม่มีตัวไหนได้เข้าโครงการนะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ช้างเหล่านี้อาจจะต้องพรากบ้านเกิดเพื่อไปหางานทำอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครอยากทิ้งบ้านเกิดตัวเองไปหรอก อยู่บ้านเนี่ยสบายที่สุดละ พี่ทอมวัยรุ่นยุคใหม่ของเรานี่แหละ จึงหารือกับชาวบ้านและเปิดเพจโฮมกราวเพื่อทำโฮมสเตย์ขึ้น เผื่อวันหนึ่งจะมีนักท่องเที่ยวคนไหนมาเจอและชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ จะได้ให้พี่ทอมมาพาเที่ยวแบบที่เราโดนนี่ไง
แม่ชื่อแบงค์ลูกชื่อ
แม่ชื่อแบงค์ แม่ชื่อแบงค์ ผัดกันยังไงวะ
แม่แบงค์
ช้างนี่เขารู้จักชื่อใช่ไหมพี่ทอม
แบงค์แบงค์ เฮ้อน่ะหูนะนะนะ
เมื่อเรามาถึงก็ต้องรอช้างที่จะพาไปทำกิจกรรมสักครู่ ตอนนี้เลยให้แม่แบงค์และเจ้าต๊อกแต๊กรับแขกกันไปก่อน เจ้าต๊อกแต๊กเนี่ยน่ารักแล้วก็ซนมากๆ ดื้อเหมือนเจ้าแสนดีที่บ้านไม่มีผิดแต่ก็น่ารักนะ
เฮ้ยดูน้องแตงแกล้งอ่ะ เดี๋ยวจะกัดเธอ
ไม่เจ็บหรอกผ้า
น้องแตงน่ารักเนาะน่ารักไหม น่ารักน่ารักเหมือนใคร โอ้ยน่ารักเหมือนแบงค์ น่ารักเหมือนแบงค์เหรอน่ารัก
มันเป็นแต่แล้วแต่ ช้าง อันตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นภาษา
อ๋อก็จะเล่นๆอย่างเงี้ยเหรอคะเขาก็จะแบบไม่มีความโมโห แต่ว่า เราก็ตัวแค่นี้เราเล่นเราแรงอ่ะ ใช่ป่ะ
โอ้ยชอบแกล้งจอมแจม ชอบแกล้งจอมแจมมาก กินไม่ได้หรอกใหญ่
โอ้ย
ชอบแกล้งจอมแจมมากเออติดใจอ่ะ
เอาอย่างนี้ดิ ต๊อกแต๊กมาเร็วถ่ายรูปหน่อยเร็วโอ้เก่ง อายเก่ง
ต๊อกแต๊กอายุได้ขวบกว่าๆ ส่วนแม่แบงค์อายุประมาณ ยี่สิบสาม ปี อายุของช้างกับคนเนี่ยนับเท่ากันเลยนะ
เก่งเออเก่ง เออ เออน่ะตัวว่าเริ่มเลยเธอไปแล้วเธอโดนแล้ว เธอโดนแล้ว มันร้ายนะคะตัวเนี้ยหัวหน้า
เจ้าต๊อกแต๊กเนี่ยตัวจี๊ดเลยนะ
กินสับปะรด
ใครที่เจอน้องนะต้องหลงรักแบบเราแน่ๆ
ช้างที่จะพาเราไปเล่นน้ำมาถึงกันแล้ว
นี่ค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวปังกับมือก็จะเปลี่ยนชุดแล้วเดี๋ยวเราก็จะขี่ช้าง
ใช่เดี๋ยวเราจะพาช้างไปเล่นน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เราก็เล่นน้ำกับช้าง
ใช่ มันชอบมาก
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ไปเลย
ควานช้างสอนวิธีการขี่ช้างให้เราดู
โอ้แม่เจ้าโอ้
ดูแล้วเหมือนจะไม่รอด เลยใช้วิธีขึ้นไปอยู่บนรถน่าจะง่ายกว่า
ตัวนี้ชื่อกันเกลา
โอ้ยมันทิ่มอ่ะ ขยับดิขยับดิให้มันได้ดิขยับให้ได้ทรง
นี่นี่คน
โอ้
เสี่ยวไหมคนดี
เสียวสิ
มาคนดีถึงตาเราขึ้นละ
เอาแล้ว
ขอขึ้นเลยนะ
นี่คิดว่า อันนี้ให้โบยีเป็น
ตัวนี้ชื่อแก้วตาดันเลือกตัวที่อ้วนกว่าชาวบ้านเขาให้เราด้วยนะ
อ้วนนี่หมายถึงคนหรือช้าง
แบบจับนี่เลยนี่เออนั่นนะก็ให้มัน จะปัดให้มันเต็มตัวเลย ใช่
เฮ้ยน้องนุ่มอ่ะ แก้วตาแป๊บเดียวแป๊บเดียวอย่าเพิ่งนะ
ตัวมันอ้วนเกินน่ะ ช้างตัวมันอ้วนเกินน่ะ
ขี่ช้างครั้งแรกนี่มันแบบเสียวมากสูงมากขอเวลาตั้งสติแป๊บ
จับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไม่กล้าหนูไม่กล้าถือกล้องให้พี่ทอมถือแล้วกัน
อ่ะอ่ะ ทำไม
เสียวแทนวะ ยังไม่เคยขี่เลย นั่นแหละผมยังไม่เคยขี่เลยผมก็ยุให้แต่คนอื่นขึ้นผมยังไม่เคยขึ้นเลย เสียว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 
จะได้มีที่จับ
ใจจะหาย
ไม่ต้องใจหาย
คือเมื่อกี้สติมันจะหลุดอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เลยมัน
พ่อมันใหญ่นะ
หลังจากที่ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองได้แล้วก็รู้สึก enjoy นะคะ
แก้วตาน่ารัก เก่ง
โอ้แล้วอากาศดีมาก น้อง ทักทายชาวบ้านแป๊บ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าน้องๆ
เริ่มสนุกแล้วแหละ
นี่เราต้องโยงตามเธอเราทำได้นะนี่เราต้องโยกตามอย่างนี้ เธอเราต้องโยกตามเว้ยแล้วเราจะแบบว่าเดินน้องจะเดินได้สบาย
เต้นกับบึงไปเออ
ถ้าเราตกไปเหรอไม่ไม่เจ็บมากมั้ง
นี่นี่
จอมแจมหายขนทิ่มยัง ชินแล้วอ่ะมันเริ่มแบบมันเริ่มอยู่ได้แล้วอ่ะ
พี่ปังตัวอ้วน แก้วตาเหนื่อยบอกพี่ปังตัวหนักมากเลย
เดินทางกันมาใกล้จะถึงแหล่งน้ำแล้วดูสิธรรมชาติมากๆสบายตาสุดๆ
ชุมชนท่องเที่ยว โอท็อปนวัดวิถี บ้านตาทิพย์ ทิศควานช้างบอกว่าเป็นปีแล้วยังไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เลยเมื่อก่อนชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะมาก
แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
โอ้ยหัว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 โอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงเกี่ยวเกี่ยวเสื้อเกี่ยวเสื้อ
ไม่ได้ดู
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้ยน้ำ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 
โอ้
ไม่ถือ
โอ้ยก็ไม่บอกผม
โอ้ยหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยไม่บอก
อ่ะยกยกยกขึ้นได้ปะ
อ้าว
ถอยหลังถอยหลัง
ถอย
แกตาถอยหลังให้หน่อยนะเดี๋ยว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 
เอานิ่งเออเห็นว่ามูทัน
เออ
หัวไม่ออก
เอ็มเป็นไฟบอล
คอนเทนต์ไปอีก
เอออุปสรรคครั้งใหญ่
ไม่ได้ดู
เจ็บไหมคนดีเขาก้มได้ก็เลยนึกว่าเธอจะพ้น
ไม่พ้นจ้า
อ่ะให้ดูภาพอีกมุมหนึ่งชัดๆ
ทุกคน <laughs> อันนี้คือเราแบบกำลังแบบว่า ทำอะไรอ่ะ
น้ำ
เอ้ยมันติดเสื้อมือปางอ่ะ
เอาอีกละเอาอีกละยังซ่า ว้าวถึงแล้ว
พร้อมไหมแก้วตาหนาวหรือเปล่า
ก่อนมายังแบบว่า
เดี๋ยวน้องจะพาเราลงน้ำทั้งทั้งที่เรายังอยู่บนหลังเขา โอ้ยมีเรื่องหวาดเสียวได้ตลอด
ว้า
เฮ้ยเธอ
เดี๋ยวให้เขาไปกินน้ำก่อน
อ๋อเขากินน้ำ
หนาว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 
หุยแล้วน้ำอย่างเย็นน่ะนี่คือวิธีการกินน้ำของน้องเขานะคะเขาจะดูดน้ำเนี่ยเข้าไปในงวงแล้วก็พ่นใส่ปาก
พร้อมยังคนดีพร้อมแล้วนะ ไป
อ๋อ นอนลง ลงอาบให้เขาเลย
จริงๆเมยกลัวน้องทับมากเลยนะดูจากหน้าดิ
กลัวกลัว หนาว เย็นอ๋อไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึกลงได้เลยลงได้เลย ดำน้ำเหรอหนาวไหม
อาบน้ำ
มามาถูถูโอเคอะเธอไปถูเลย
เมยขอยกหน้าที่ถูหลังให้คนดีแล้วกันนะ จริงๆการมาอาบน้ำช้างครั้งเนี้ยเมยวาดฝันไว้เลยนะว่าจะได้รูปสวยๆเล่นกับช้างอาบน้ำกันแบบสนุกสนาน
โอ้ my god น้ำเย็นมากแม่
โอ้ตรงนี้ลึกอ่ะ
เหรอ เอ้ยแต่ทำไมทำไมอยู่ได้โอ้สวยยังเลยโหสวย
แต่ความเป็นจริงคือ วันที่เราไปอ่ะอากาศมันหนาวน้ำก็หนาวช้างก็กลัวสรุปก็คือแบบ
วาย
ตามภาพอะค่ะทุกคน
ถูแบบไม่ต้องกลัวเขาเจ็บ
โอ้ไม่ต้องกลัวเขาเจ็บหรอกครับ
อืมเขาไม่เจ็บ เขาไม่เจ็บเขาเจ็บเขาไม่
เขาไม่เจ็บหรอกค่ะป้าเนี่ยเจ็บมือสุดๆไปเลยทั้งหนังทั้งขนคือแข็งมากแสบมือกันเลยในทีเดียวอะ
ขึ้นมาเลย เขาจมน้ำได้ด้วยอ่ะเธอ เขาจมน้ำเขาดำน้ำให้เธอเขาดำน้ำให้เธอ โอ้ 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 โอ้โอ้ เออตรงนี้ไกลหน่อยโอเคขอบคุณนะ เขานอนให้ อ๋อขอบคุณ โอ้ นี่ไงนี่ขนจะได้นิ่มๆนะ
เดี๋ยวมันสเอานี่
หนาวไหมเนี่ย หนาวเหมือนกันเลย หนาวเหมือนกันแหละ ขึ้นแล้วเหรอหนาวใช่ไหม กันอะไรนะ
กันกันเฮ้ยระวังระวัง
ฮะอะไรนะ
อะไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เขาคันเขาคันเขาถู ตกใจ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนอยู่กับผมไม่เป็นไร
เมยกลัวมากใกล้ใครก็ขอคว้าคนนั้นไว้ก่อน
อันนี้คือน้องไม่ได้คันนะคะแต่ว่าน้องกำลังเช็ดตัวอยู่ต้นไม้เนี่ยเปรียบเสมือนผ้าขนหนูของเรานั่นเอง
โอ้สุดยอด คันมากคันมาก
ปล่อยเขาเช็ดตัวสักพักหนึ่งแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับกันละ
จะปิด
ถ้าเป็นหน้าร้อนน่าจะอาบได้ดีกว่านี้เนาะมันหนาว เขาก็หนาวมาเราแหละ
โอ้คันแบบฟินอะฟิน
น้ำลด
ไป กลับกัน
ขากลับก็คนละครึ่งเมื่อกี้เรามาเราขี่มาแล้วขานี้เราก็เดินบ้างแต่เมื่อกี้คือแบบสนุกอะ
มาก
แต่อากาศมันหนาวเนี่ยมือตัว
แป๊บเดียว
มือตัวแดงเลยเออคนยังหนาวเลยอะคือน้องก็หนาวเหมือนกันไม่รู้ในกล้องเห็นไหมคือเขาตัวแดงมากเธอเอาตัวเอาแขนเธอมาเทียบกับเขาดิ เห็นนะ นั่นไงเธอเจ้าตัวปัญหาของเธออะ
ดูหัวยังไงนี่อยู่เลยเนี่ย
มันเป็นหนามต้นนั้นอะ นี่เขากำลัง กำลังไอ้นี่กัน ตัด
โอ้เรือด้วย
กินหมดแล้ว
ตรงนี้ควานบอกว่ามีเรือคายักให้เล่นได้ ให้เล่นฟรีๆเลยนะ ไม่คิดเงิน แต่น่าเสียดายที่ทริปนี้เราได้นัดพายเรือคายักกับที่หนึ่งไว้แล้ว
อะไรนะ กัน
กันเกลา
กันเกลา กันเกลาเขาเขาออกเสียงรอเรือให้ชัดเจนได้ไหม
กันเกลา
เออ
กันเกลา
คนทางนี้เขาออกเสียงรอเรือชัดเจนนะ
กันเกลา น้องกันเกลา
ขากลับ เราเลือกเดินกลับกัน มุมมองของการเดินกับการอยู่บนหลังช้างนี่ต่างกันจริงๆนะ ภาพมันต่างกันแต่ก็สวยเหมือนกัน ดูตรงนี้สิ เหมือนฟาร์มเฮเดที่เราเคยเล่นกันเลย แต่อันเนี้ยเป็นของจริง ถ้ามาในช่วงต้นไม้โตเต็มที่ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ไว้ถ่ายรูปให้กับนักท่องเที่ยว สวยมากๆเลยนะ
ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวอย่างที่เมยกับปางอยากมา
อ่า
คือมันจะแตกต่างยังไงกับการที่เราแบบ
เห็นทั่วไป
เออเห็นทั่วไปยังไงบ้าง
ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คนรู้กันใช่ไหมคะว่าสุรินทร์เป็นเมืองช้าง
อืม
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ที่เวลามาเที่ยวหมู่บ้านช้างอ่ะมักจะมาเข้ามาไม่ถึง
อืม
เพราะว่าเรื่องของความอำนวยความสะดวกเอ่ยประชาสัมพันธ์เอ่ยมันยังไม่เข้าถึง
อืม
แล้วคนส่วนใหญ่ที่จะมาก็จะมาที่แบบศูนย์คชสารอ่ะซึ่งเป็นศูนย์กลางที่แบบว่าเป็นของหน่วยงานรัฐ
อ่า
แล้วคือช้างนี่ที่สุรินทร์เนี่ยมันก็จะมีหลายหมู่บ้านเออมีหลายหมู่บ้านแบบใหญ่เป็นพันตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่อย่างเวลาที่เรา search อ่ะเราก็จะเจอแค่ศูนย์คชสาร
อ่า ศูนย์คชสารบ้านตากลาง
อือหือซึ่งศูนย์นั้นมันคือยังไงมันแตกต่างกับชาวบ้านยังไง
อ่า เพราะว่าศูนย์เนี้ยด้วยความที่เป็นศูนย์คชสารมันเป็นหน่วยงานรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยเอ่อมันจะมีช้างในโครงการเพียงแค่สองร้อยเชือกนะ
อืม
ที่เขาคัดเลือกไปเป็นเป็นในโครงการเขาแล้วช้างสองร้อยเชือกเนี้ย ควานก็จะได้เงินเดือนเดือนละหมื่นสองแต่กลับกันช้างที่อยู่ตามบ้านต่างๆ
อืม อืม อือหือ
คืออย่างที่บอกมันไม่ได้มีแค่บ้านตากลางไงแต่มันจะมีบ้านจินดาบ้านตาทิตบ้านขุนชัยทองที่ชุมพลบุรีด้วยเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ติดกับท่าตูมเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม
ช้างพวกนี้คือเขาก็จะไม่มีรายได้เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าโครงการ
อ๋ออย่างนี้พวกสถานการณ์โควิดอะไรอย่างนี้ที่ผ่านมาเขาก็คืออดเลยเหรอ
อดเลยใช่แล้วช้างพวกนี้ส่วนใหญ่อะโดยปกติก่อนที่จะเกิดโควิดใช่ไหมเขาก็จะพาไปที่ตามปางต่างๆปางท่องเที่ยวต่างๆพวกพัทยาอยุธยาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหมือนอย่างที่แก้วตาไงที่กลับมาจากพัทยาเพราะว่าโควิดอืม
เออที่กลับมาพัทยา ใช่แล้วทีนี้เขาก็กลับมาพอเขากลับมาปุ๊บเขาก็ไม่มีรายได้ถ้าเกิดว่าช้างที่ไม่ได้เข้าโครงการหรือว่าช้างที่แบบไปอยู่แบบตามปางอื่นๆอ่ะก็คืออยู่บ้านแบบที่เราเดินกันเนี้ย
อืม
เขาก็จะไม่มีรายได้ถ้านักท่องเที่ยวไม่เข้ามาดังนั้นแล้วเนี่ยเราอยากสนับสนุนเอ่อช้างที่เป็นแบบช้างแบบ
อืม อืม
ชุมชนอย่างเงี้ยมากกว่าเรามาอยู่กับวิถีมันโอเคกว่ามัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วมันได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับที่เขาเป็นอยู่มากกว่า
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าสิ่งที่เมยกับปางจะช่วยเป็นกระบอกเสียงได้ก็คือว่า ถ้าอยากจะมาสุรินทร์แล้วก็มาเที่ยววิถีชีวิตอย่างชาวบ้านอย่างอย่างที่เมยกับปางมาเที่ยวอ่าฮะได้แบบช่วยเหลือช้างที่ไม่ได้มีศูนย์ช่วยเหลืออยู่แล้วจริงๆอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อมาได้เพจที่เมยให้ไว้
อืม
อ่าฮะการเที่ยวแบบนี้มันดีตรงที่ว่ามันจะไม่ได้เป็น pattern อย่างที่เราเคยไปเที่ยวตามที่ต่างๆอะค่ะ คือมันเป็นวิถีชีวิตวิถีชาวบ้านจริงๆ ก็สามารถทักเข้าไปขอรายละเอียดหรือว่าทักเข้าไปบอกเขาเลยว่าอยากเที่ยวประมาณนี้นี่นี่อยากขี่ช้างอยากอาบน้ำช้างอยากให้อาหารช้างหรืออยากจะพาเดินไปไหนหรือว่าอยากจะพายเรือคายัก
เออก็ทำได้
คือมันมีกิจกรรมเยอะมากๆที่แบบชาวบ้านเขาก็ทำกันอยู่อะค่ะเออหรืออยากจะเที่ยวอย่างคนดีสไตล์เลยก็ได้ก็บอกไปที่เพจก็ได้
ใช่ แล้วเราสามารถเที่ยวได้ทั้งปีไม่เฉพาะเทศกาล
อืม
ใช่
จบกับการอาบน้ำช้าง เดี๋ยวไกด์จะพาเราไปทำกระดาษสา เพราะกระดาษสาทำมาจากขี้ช้าง
เอ๊ะเดี๋ยวทำไมเงียบๆวะ วันนี้วันอะไร
โอ้
วัน
อาทิตย์
อาทิตย์
<laughs> ปิดมั้ง
เอา
เราไปดูดิ
เออแน่นอนเลยเนี่ย
อ๋อเขาหยุดทุกวันอาทิตย์นี้
เออ
เอาอีกแล้วไง พี่ทอม พามาวันที่เขาปิดบ้าสุดๆ แต่ไหนๆมาถึงแล้วลงไปดูสักหน่อยละกัน มีศิลปะบนกระดาษสาแปะไว้ให้เราดูอยู่ อันนี้คือเป็นกระถางต้นไม้จากขี้ช้าง ชอบไอเดียนี้มากเลยนะ พอขี้ช้างก็แปลงเป็นปุ๋ย ไม่มีกลิ่นขี้ช้างด้วย ผ่านกระบวนการต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อย มีให้ดูเท่านี้แหละ เพราะว่าเขาปิด
เดินทางมาที่ศูนย์คชสารกันต่อ
ช้างแถวนี้จะเป็นช้างที่อยู่ในโครงการแล้วค่ะ คือในละแวกนี้จะเป็นช้างที่ได้เงินเดือนหมดเลย ก็จะมีทำที่ที่ให้เขาอยู่ อย่างตรงนี้เนี่ยไกด์เขาบอกว่าจะเป็นช้างที่ทรงสวยหุ่นสวยเป็นพระเอกนางเอกกันละ ไปออกงานบ่อยไปทำอะไรบ่อยเขาก็จะได้
ไปเล่นละครเล่นหนัง
ใช่เขาก็จะอยู่ที่สวยนิดนึงอยู่ที่ดีๆ
ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูสุสานช้าง เครื่องประดับจากกระดูกช้าง พาไปนั่งจิบไวน์ พายเรือคายักที่ลำน้ำชี ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันจ้า หนึ่งสองสาม
ซอย
ไม่ไม่ต้องบอกก่อนว่าหมอช้างอ่ะมี
โคตร
ลำ
โคตร
อะไรนะ
โคตรเมคอะ
อะไร
โอเค
บอกลำดับหมอช้าง
อันนี้คือคือภาพของหมอช้าง ก็คือ
หมอช้างที่เป็นไอ้นี่ปะดูดวงปะ
คนที่ไม่ใช่ ราศีในเดือนนี้
นั่นหมอลักษณ์
หมอช้างทศพร